สวัสดีผู้เข้าชมอยู่หนึ่งท่านนะคะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนช่องผ่านนะคะ ออมสิน ศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองสองแปดสามหกศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองสองแปดสามหกศูนย์เจ็ดสาม สายฝน สาลางาม ไอ ดี พ่อพายคำเอก ศูนย์เก้าสามหนึ่งหนึ่งสองเก้าห้าสี่ศูนย์ คอมเมนต์ได้นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าท่านใดที่ชมอยู่นะคะ ทักทายพูดคุยกับน้องควานได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่หนูเปิดไลฟ์อยู่ทั้งวันอยู่นะคะแม่วันนี้ หาคะแนนจ่ายค่าต้นสับปะรดนะคะ คุณแม่อาจารย์มุกจ๋า คุณแม่สบายดีบ่คะแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่จ๋า เออ ไม่เจอคุณแม่ตั้งนานเลย พ่อพายสวัสดีครับคุณแม่ก่อน ผลไม้ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ มีผลไม้สามสิบตะกร้าจัดโปรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะ มีหญ้าสามสิบมัด จัดโปร สบายดีค่ะ คุณแม่เพิ่นว่า คิดถึงคุณแม่เด้อนะคะ หญ้าสามมัดหนึ่งร้อยคะแนน มีสามสิบมัดค่ะ มีหญ้าด้วยนะคะ คุณแม่ขา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะ วันนี้หาคะแนนจ่ายค่าต้นสับปะรดนะคะ คุณแม่จ๋า ต้นสับปะรดจะมาส่งช่วงบ่ายๆนี้นะคะ คุณแม่ อันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนี่ เมื่อวานหนูก็เปิดไลฟ์หาค่าต้นสับปะรดทั้งวันเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ที่มีราวกั้นนี้ ขังหมาไว้ค่ะแม่ <laughs> คิดถึงคุณแม่จังเลยนะคะ คุณแม่จ๋า คิดถึงคิดถึงเด้อนะคะ ผลไม้ตะกร้าละห้าสิบคะแนน โปรสิบห้าตะกร้าห้าร้อยคะแนน มีสามสิบตะกร้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะ คอมเมนต์ได้ปิดค่ะ คุณแม่นี่ปิด ปิดทั้งหญ้าทั้งต้นทั้งหญ้าทั้งผลไม้ไหมคะแม่เดี๋ยวแม่โอนให้ อ่าหนูมีวันนี้ วันนี้มีหญ้าสามสิบมัดกับผลไม้สามสิบตะกร้านะคะ คุณแม่จ๋า คุณแม่ปิดทั้งหมดเลยหรือเปล่าเนาะนะคะ เพราะว่าหนูจ่ายค่าต้นสับปะรดหนึ่งคันรถสามพันแปดร้อยขาดอยู่หนึ่งพันคะแนน แล้วก็จะเป็นค่าผลไม้ที่หนูไปเชื้อเอาร้านมาค่ะแม่ เอาสวัสดีค่ะชมพู่และทุกๆช่องนะคะ สวัสดีน้องชมพู่นะคะ ปิดนี้ปิดหมดไหมคะแม่ อันนั้นเป็นหญ้านะแม่หนึ่งรถซาเล้ง หนึ่งรถสายสามสิบมัดแล้วไม้บนโต๊ะอีกสามสิบมัดโอสามสิบตะกร้านะคะ แม่อย่างละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะว่าหนูจ่ายค่าต้นสับปะรดสามพันแปดขาดอยู่หนึ่งพันคะแนน แล้วก็เป็น แม่ป้อนสามสิบตะกร้าโอเคค่ะ งั้นหนูจ่ายคนละครึ่งนะแม่ เอาผลไม้ สิบห้าแล้วก็เอาหญ้าสิบห้านะคะ คุณแม่จ๋า ป้อนสามสิบตะกร้าขอบคุณค่ะ ให้หญ้าด้วยเนาะแม่เนาะ หญ้าสิบห้านะคะแม่ หญ้าสิบห้าแล้วก็ผลไม้สิบห้านะคะขอบคุณคุณแม่อาจารย์มุกค่ะ โอเคค่ะแม่เดี๋ยวหนูป้อนเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ หนึ่งสอง สามสี่ค่ะ ห้าหกค่ะเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน ก่อน เจ็ดแปดค่ะ เก้าสิบค่ะ สิบเอ็ดสิบสองค่ะ สิบสามสิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะ ตามที่ผลไม้อีกสิบห้านะคะแม่คะ สิบหกสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดสิบเก้าค่ะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าค่ะ สามสิบค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะช่วยสมทบทุนค่าต้นสับปะรด ให้พ่อพายนะคะ ได้ทานแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าคุณชายคำเอกของเรา กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋า สาธุบุญกับคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ คุณแม่อาจารย์มุกนะคะ เมตตาให้พ่อพลายคำเอกได้กินได้ทาน แม่ป้อนสามสิบตะกร้านะคะหนูจัดแล้วนะคะ ช่วงนี้มาดูงานที่เชียงใหม่ค่ะ อ่า คุณแม่ท่านก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อนะคะ คุณแม่จ๋า น้องควานจัดป้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่อีกที่สิบห้าตะกร้า สิบห้าตะกร้ากับหญ้าสิบห้ามัดค่ะ คุณแม่อาจารย์มุกท่านก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนำเด้อจ้า กราบขอบพระคุณคุณแม่อาจารย์มุกค่ะ เมตตาพลายคำเอกเสมอมานะคะ ขอบุญกุศลหนุนนำหนุนส่งให้คุณแม่ท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวยๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อนะคะ คุณแม่จ๋าสวัสดีพังน้องชมพู่นะคะ ผลไม้สิบห้าตะกร้าห้าร้อยคะแนนสุดท้ายค่ะ หญ้าสิบห้ามัดห้าร้อยคะแนนสุดท้ายค่ะ อ่าเราก็ได้คะแนนนะคะ ป้อนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใช่ค่ะ คุณแม่หนูป้อนแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ป้อนเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เมื่อสักครู่ก็จะเป็นผลไม้สิบห้าตะกร้ากับหญ้าสิบห้ามัดนะคะ คุณแม่จ๋า จัดป้อน ออเดอร์ ของคุณแม่อาจารย์มุก ของคุณแม่อาจารย์มุก ผลไม้สิบห้าตะกร้าหญ้าสิบห้ามัด ผลไม้สิบห้าตะกร้าพร้อมหญ้าสิบห้ามัดนะคะ คุณแม่จ๋าคุณชายคำเอกกำลังทานอยู่เนาะนะคะ คุณแม่ขา ป้อนป้อนเก้าเก้าเก้าใช่ค่ะ คุณแม่จ๋าโปรสิบห้าตะกร้ากับหญ้าสิบห้ามัดนะคะ คุณแม่จ๋ารวมเป็นสามสิบนะคะ ก็จะเหลืออยู่ อ่าผลไม้นะคะ จัดได้ตามใจชอบป้อนแล้วค่ะคุณแม่จ๋านู่นนะคะอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะคุณแม่คะ หนูป้อนแล้วนะคะคุณชายคำเอกได้ทานแล้วนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะจัดตามใจนะคะคุณชายได้ทานแล้วอ่ากองหญ้าของคุณชายจะอยู่ด้านนี้นะคะคุณแม่เดี๋ยวให้ทานผลไม้และกองหญ้าตรงนั้นหมดก่อนนะคะเดี๋ยวหนูเสิร์ฟตามอีกไปทำงานก่อนนะคะคุณแม่ท่านเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อนะคะคุณแม่จ๋า โชคดีมีชัยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อาจารย์มุกค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะคุณแม่อาจารย์มุกนะคะที่เมตตาเสมอมา ผลไม้โปรสิบห้าตะกร้าห้าร้อยคะแนนหญ้าสิบห้ามัดห้าร้อยคะแนนค่ะ โปรสุดท้ายแล้วนะคะคุณแม่จ๋า อิ่มอร่อยเลยนะคะคุณแม่อาจารย์มุกท่านเมตตาป้อนนะคะสวัสดีพันน้องชมพู่นะคะเป็นกำลังใจให้เด้อนะคะ โปรรวมผลไม้สิบห้าตะกร้าหญ้าสิบห้ามัด รวมสามสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะ รวมสามสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนค่ะ อ่าโปรสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้ <laughs> อ่าพ่อพายก็กำลังทานออเดอร์ของคุณแม่อาจารย์มุกอยู่นะคะเดี๋ยวหนูขยับโทรศัพท์เข้าร่มนิดนึงนะคะคุณแม่ ตอนนี้คือแดดแรงมาก เดี๋ยวหนูขยับโทรศัพท์เข้าร่มแป๊บนึงนะคะคุณแม่จ๋าตอนนี้แดดส่องแรงมากๆเลยนะคะ ได้นะ
มีบักแก้วนะคะ มีข้าวโพดแล้วก็มีแตงกวา มีกล้วย มีถั่วนะคะ มีชื่ออะไร แม่ของธิดา หนูก็ขายอยู่ค่ะค่ะก็ก็ทำอะไรกล้วย เพราะว่า กล้วยยังไม่สุกนะคะ สวัสดีพี่ปัดสาธุค่ะพี่ปัดน่ารักสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเดี๋ยวช่วงช่วงเย็นเราจะไปส่งให้ได้เลย วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะกล้วยก็สุกแล้ว ไม่เหนื่อยเลยจริง เดี๋ยวแชร์ได้ได้นะคะ อืม แล้วมาบุญจิโต้กินข้าวป้า สวัสดีท่านจะได้รับเรา ร้านเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะคะ หกหวีหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหวีหนึ่งร้อยนะคะ เป็นไซส์กลางนะคะลูกค้าไซส์กลาง ไซส์กลางแล้วก็อันนี้ห้าหวีหนึ่งร้อยห้าหวีหนึ่งร้อยก็มีสีหลายเลย สีนี้ก็อยู่ สวัสดีค่ะป้าเดินได้นะคะ ทีนี้ของค่ะป้าป้าป้าเพื่อนมาที่นี่ แล้วให้น้องช่วยร้องไหม ของต้องลองเลย สวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่นะ ด้วยนะคะพี่ช่วยส่งให้ช้างเป็น เอฟ ซี ช้างช่วยส่งช่องหน่อยนะคะ ที่ไหนคะ ร้านอยู่ อ๋อที่ไหนคะเป็นร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านช้างเลยค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านช้าง อยู่ข้างเขต